ก็ไฟย่างเนื้อย่าง ย่างเนื้อย่างให้ลูกสาว พ่อเลยนะ เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกไหม เสร็จแล้วครับ เริ่มทายตอนปรุงเครื่องปรุงให้เบิงได้บอกตอนนี้ก็ได้แต่มั้งน่าจะจำได้ น้ำซุปนั่นนะครับน้ำซุปใส่ ฝาหอย สองช้อนโต๊ะ สองช้อนอันนี้ครับ ใส่ใส่น้ำมันหอยสองช้อน แล้วก็ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อน ฝาเขียวหนึ่งช้อนแล้วก็แป้งนัวตามใจครับแล้วก็ ถ้าคนมักนัวใส่ไข่ สองหน่วยมันสินัวครับใส่ไข่สองหน่วยแต่ได้ในเอกใส่ไข่หน่วยเดียวนะ ลูกสาวบ่มักไข่ปานใด นี่ครับรอน้ำเดือดแล้วครับจะได้ย่างกันละ ครับบ่มีหยังหลายครับ <laughs> บ่ได้ไปซื้อเขาดอกซื้อหมูมาขายก๋วยเตี๋ยว เราเก็บไว้เฮ็ดนี่มีหมู กุ้งครับอืมกุ้งตัวใหญ่ๆลุงสาวเขาบอกว่าเน้นแต่กุ้งกับไข่ครับแค่นั้นเองกินสองคนครับ อืมตามแมวแมวอยู่คน นั่งรอน้ำเดือดอยู่แป๊บนึงครับแล้วก็เดือดแล้ว อ๋อลืมบอก น้ำจิ้ม ซื้อน้ำจิ้มตลาดมาครับ ข้านต่ำ แค่นี้ก็กินได้แล้วสองคน พร้อมกินแล้วครับนี่ นี่ น้ำจิ้มพร้อม ซีฟู้ด กับน้ำจิ้ม ตลาด กินคนเดียวกินในเบิร์ดเดิลนะเอายิ้มแน่ยิ้มแน่ บอเพิ่นว่าโอแค่นี้นะครับมากินกันเด้อ สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อสวัสดีครับ